เวิร์คพอยท์ทีวีวาไรตี้เต็มจอนะฮะ ช่องเวิร์คพอยท์จริงเปิดทิ้งไว้ได้เลย
ครับผม
มีเรื่องราวดีๆ เยอะแยะมากมาย
นะฮะ
มาครั้งนี้ยังไง
ครั้งนี้เป็นเรื่องเกี่ยวกับสิ่งที่อาจารย์ธัญวัฒน์อาจจะต้องเผชิญในอนาคต
คืออะไรฮะ
อะไรอ่ะ
เบาหวาน นะครับผม
ดีนะหันมาทางผมนะฮะ
ทำไมฮะ เตือน
เบาหวานความดัน
ครับ
ครับผม
หัวใจ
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 มาพร้อมกัน
สามอันหลัก
โรคนี้มาพร้อมกัน3โรคเลย
เบาหวานเนี่ยนะฮะ
แต่ไม่แต่ว่าผมบอกคุณภาคกุ้งนะเบาหวานไม่ได้เป็นในคนสูงอายุนะ
เด็ก
นี่ไง
เด็กๆก็เป็นได้นะ
ก็เป็นได้
บางทีคนผอมๆเนี่ย
เขาบอกว่าคนไว้ผมหยิกฟูๆเนี่ยมีโอกาสเบาหวานสูงกว่าคนที่ไว้ผมเรียบๆนะฮะ
เป็นได้ง่าย เห็นด้วยครับ
มานี่ดีกว่าบอกเลยว่าผลิตของเราครับมาเป็นแบบนายแพทย์เขาสร้างสิ่งประดิษฐ์นี้ครับเป็นรองเท้าช่วยเรื่องแผลกดทับให้กับผู้ป่วย ออกแบบมานี่คือทุกอย่างคือมีความแม่นยำไปเจอกับเขาเลยว่าครับกับเบาหวานใส่ได้
อ้าว เอาละ
โอ้มาเต็มยศเลย
ดีมากเลย
เราสองคนจะเข้าโรงพยาบาลกรุงเทพได้ไหมเนี่ย
สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ
มาทางด้านนู้น
ครับ สวัสดีครับ
ครับ
ผมนายพงษ์พันธ์ วาทะสุนทรพงศ์ครับ
เป็นคุณหมอด้วยไหมฮะ
ไม่ใช่ครับ
ไม่ฮะ
จบการศึกษาจากปริญญาโทสถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังครับผม
สิ่งประดิษฐ์นี้
งานประดิษฐ์นี้เป็นเหมือนเป็น thesis ในปริญญาโทครับผมเป็นการต่อยอดครับผม
อีกหนึ่งท่านนะครับมา
ครับผมชื่อนายแพทย์เชิดพงศ์ หังสสูต
ครับ
ดูแลแผลเบาหวานเรื้อรังในคนไข้ที่เป็นเบาหวานครับ ปัจจุบันเป็นอาจารย์อยู่ที่ สถาบันเทคโนโลยีพระจอมเกล้าเจ้าคุณทหารลาดกระบังสาขาวิศวกรรมชีวการแพทย์ครับ
และนี่ก็คือคุณหมอนักประดิษฐ์กับลูกศิษย์ที่จะมาขอสู้กับกรรมการในวันนี้ กับสิ่งประดิษฐ์เบาหวานใส่ได้ เครื่องที่จะช่วยทำรองเท้าให้กับคนเป็นโรคเบาหวาน แต่มันจะเป็นอย่างไรและจะเจ๋งขนาดไหน และมันจะช่วยคนที่เป็นโรคเบาหวานได้หรือไม่ ผมว่าอย่ารอช้าไปดูกันเลยดีกว่าครับ
นิดนึงฮะท่านอาจารย์เชิดพงศ์ครับผมถามส่วนตัวนะฮะก่อนที่จะเข้าทุกอย่างผมหยิกนี่มีโอกาสเป็นเบาหวานไหมฮะ เกี่ยวไหมฮะ ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับ
ไม่เกี่ยวนะครับอาจารย์ นี่อาจารย์เขาบอกเองนะ
อาจจะเป็นรีเสิร์ชใหม่โดยคุณหมอ
อาจารย์พูดเลยมันมีข้อมูลในรายการเรา
คุณหมอยังไม่ได้รับผลวิจัยนั้น
แหมอาจารย์ธัญวัฒน์อย่าไปหลอกพี่พลากุ้งเลยครับ เดี๋ยวแกจะขวัญเสียจนทำรายการไม่ได้
หลักๆเบาหวานเผื่อคนอยากจะเป็นเขาจะได้พัฒนาตัวเองเขา
ใช่ครับผม
เอาเดี๋ยวนะไม่มีใครอยากเป็นแล้วครับพี่ตาครับผม
ไป หลักๆของเบาหวานมันคือ
ก็คือว่ามีน้ำตาลในเลือดขึ้นสูงครับจะก่อให้เกิดการสูญเสียนะครับการทำงานของตัวเส้นประสาทนะครับการทำงานของเส้นเลือดต่างๆในร่างกายทำให้มีเส้นเลือดตีบตันทำให้มีเส้นประสาททำงานไม่ได้เต็มที่
มันจะไปติดตัน
มันเป็นเพราะว่าเรากินของหวานเยอะเกี่ยวไหมฮะ
ถูกต้องครับถูกต้องครับ
อ๋อเกี่ยวใช่ไหมฮะ
อ๋อเหรออันนี้จุดหลักเลยป่ะฮะ
การขาดการออกกำลังกายการมีน้ำหนักตัวเพิ่มขึ้นมากนะครับ
ครับ
ผมหยิบไม่เกี่ยว
พันธุกรรม
คนไม่อ้วนนี่มีโอกาสเป็นเบาหวานไหมฮะไม่อ้วน
น้อยครับถูกต้องครับ
ถ้าอ้วนๆเนี่ยเป็นเบาหวานถ้าผอมนี่อาจจะเบาหวิว
แหมพี่บากุ้ง มุกแบบนี้ก็ยังเล่นอีกเลยครับเนี่ย ผมว่าเราอย่าไปสนใจและไปฟังคุณหมอกันต่อดีกว่าครับ ว่าคิดเจ้าเครื่องเบาหวานใส่ได้นี่มาได้ยังไง
ก็เกิดขึ้นเนื่องจากว่าตอนแรกเนี่ยผมรักษาคนไข้ที่มีปัญหาเรื่องของแผลเรื้อรังที่ตัวเท้า
ครับครับครับ
นะครับเราก็พยายามจะช่วยก็เป็นหนึ่งในความภูมิใจนะครับที่เราช่วยไม่ให้ต้องตัดเท้าด้วยวิธีการต่างๆ หลากหลาย แต่เราพบว่าประเด็นสำคัญเนี่ยเราเนี่ยเดินนะครับมีแรงกระทำขณะที่เรามีการเดิน มีโมชั่นที่เป็นการเคลื่อนไหว ซึ่งเราพบว่าหลายหลายโรคที่เกิดขึ้นเกี่ยวกับเท้าเนี่ยสัมพันธ์กับสิ่งที่เรียกว่าเป็นแรงกระทำที่ฝ่าเท้าขณะที่มีการเดินนั่นเอง
แปลว่าเรากำลังพูดถึงว่าสิ่งนี้ก็คือเจ้ารองรับฝ่าเท้าเราไม่ว่าจะเป็นโรคใดๆหรือเป็นแผลใดๆไม่ใช่เบาหวานอย่างเดียวใช่ไหมฮะอาจจะเป็นอื่นๆก็ได้ใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ ใช่ครับ ถูกต้องเลยครับ ครับความสูญเสียที่เกิดขึ้นของกระทรวงสาธารณสุขเนี่ยบอกว่าเราสูญเสียเท้าในคนไทยที่เป็นเบาหวานเนี่ย
ครับ
ถูกตัดไปครับถึง 38,000 เท้าในปี 51
โอ้โห
นั่นหมายความว่าทุกๆวันที่เราอยู่เนี่ยก็จะมีคนไทยเนี่ยที่เป็นเบาหวานเนี่ยถูกตัดเท้าไป100 เท้า
โอ้โห ทุกวันจะมีคนที่เป็นเบาหวานถูกตัดเท้าถึง 100 คนทำให้คุณหมอจึงคิดค้นเจ้าเครื่องนี้ขึ้นมา เพื่อจะช่วยทำรองเท้าให้กับคนเป็นโรคเบาหวานได้ใส่กันครับ เพื่อลดอัตราความเสี่ยงในการถูกตัดเท้าได้นั่นเองเลยครับคุณผู้ชม